อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมกลับมาในช่วงที่สองของรายการโต๊ะรับแขกในวันนี้นะครับวันนี้ แขกรับเชิญเนี่ยที่นั่งอยู่ซ้ายมือของผมนะครับก็คือท่านอาจารย์ยูนุสซันและอาจารย์แนะนำกับบรรดาพี่น้องก่อนครับ
ครับผม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
นะครับก็ชื่อถ้าชื่อทางไทยก็คือนายอนุรักษ์สันและ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ครับผม
ปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ครับผม
เกี่ยวกับด้าน ไอ ที นะครับ
อืม
อืมครับ
เกี่ยวกับด้าน ไอ ที อยู่แถวแถวรามอินทรากมสี่ครับ
ครับผม
ก็เป็นบริษัทที่ ขายอุปกรณ์ต่อพ่วงคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือเครื่องปรินเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ครับผม
นะครับหลังจากที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็
ครับ
ใช้ชีวิตในการสอนหนังสือ
อืม
นะครับก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยคอเตบ
ครับผม ครับ
มัสยิดกำลุนอิสลาม
อืม
ของท่านอิหมัมสมัยเจริญช่างนะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ว่างจากการสอนหนังสือเสร็จเรียบร้อยตอนเย็น
ครับ
นะครับก็เป็นครูฟัตุอีน
อืม
สอนที่โรงเรียนบุสตานุลอุลูมแห่งนี้ นะครับ แล้วก็เป็นครูใหญ่
ครับผม
นะครับแล้วก็คร่าวๆก็เป็นแค่นี้
อาจารย์สอนมากี่ปีแล้วครับ
ครับผม
ทั้งหมดที่มาอยู่ที่นี่นะครับก็ปีนี้ปีที่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับปีที่สิบเอ็ดและสิบเอ็ดปีแล้วจาก
สิบเอ็ดปีแล้ว นะครับ
คือจะ
เดิมทีเนี่ยก็คือโรงเรียนเนี่ยจะเป็น
อืม
โรงเห็ดธรรมดา
ครับผม
นะครับซึ่งถ้าอาจารย์ตอเฮดเคยเข้ามากับอาจารย์ประธานคนเก่าอาจารย์ซอนลีอาจารย์มุสมาเนี่ย
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ก็จะเป็นสังกะสี
ครับผม
เป็นเป็นโครงสังกะสีปกติเลยโรงเห็ด
ครับ
นะครับแล้วก็พัฒนากันเรื่อยมาจนกระทั่งได้อาคารเรียนหลังนี้
อืม ครับผม
ที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็อนาคตข้างหน้าอินชาอัลลอฮ์จะเปิดเป็นเอียดาดี
ครับ อินชาอัลลอฮ์
นะครับจะเปิดเป็นเอียดาดี
อืม ครับผม
ครับ
อ่ะนะครับ อาจารย์นี่ก็คือตอนเรียนอาจารย์ก็เรียนที่มิสบาฮุลอุลูม
ใช่ครับผม
ตอนตอนตอนเรียนอาจารย์ บรรยากาศโรงเรียนเป็นไงอาจารย์ช่วยเล่าครับนะเพราะว่าผมมาเนี่ยผมมาในชุกยุคของที่ว่าเจริญ
เจริญมาหมดแล้ว
เจริญรถเข้าถึงอะไรแล้ว
ครับ
รุ่นอาจารย์นี่น่าจะยังไหม
ยังยัง
เป็นยังไงอาจารย์ช่วยเล่าเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ก็คือ ผมเนี่ยจบอาเรียนรุ่นเดียวกับอาจารย์มุสลี
ครับผม
นะครับประธานคนเก่าแล้วก็
ครับ
ในช่วงตอนนั้นเนี่ยก็คือขนของเนี่ย
อืม
ทางเข้าโรงเรียนมีอยู่ด้านหลัง
ครับผมครับ
แต่มันจะลำบากเพราะว่าด้านหลังโรงเรียนเลยเนี่ย
อ่า
ประกอบไปด้วยไร่หญ้า
ครับผม
ทำหญ้ากันสมัยนั้นทำหญ้าเลยก็คือหอพักหญิงที่ปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับผม
ก็คือเป็นไร่หญ้าหมดเลยไม่มีถนนปูนไม่มีอะไรปุ๊บเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยจะอยู่ฝ่ายปกครอง
อ๋อ ครับผม
กับ คุณครูสมานเปียนเดชาร้อยมงลอ
ครับครับ รอฮิมุลลอฮ์
นะครับก็คือ
ครับผม
จะขึ้นไปส่งบนบนด่านฟ้าโรงเรียนว่าใครออกจากนอกโรงเรียนตอนคืนเนี่ยเช้ามาจะมีหลักฐานหมด
อืม
เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะปูไร่หญ้าไว้
อืมอืมอืม
พลาหนีจากโรงเรียนเนี่ยนะปุ๊บ
อืม
ลงไปเนี่ยเช้ามาเนี่ยเดี๋ยวคนมาฟ้องเนี่ย
อืม
ฟ้องอาจารย์ใหญ่นะ
ครับ
ว่ารอยรอยเท้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยหญ้าเยอะปูไปเต็มไปหมดเลย
อ่า
อ๋อ
นะครับสมัยนั้นก็
อ๋อ
แสดงว่าย่าเพิ่งจะดำ
คือยัง ใช่กำลังปูกันเลยแหละปูกันเลยแหละ
อืม อ่าอ่าอ่า
เดินไปแล้วเป็นรอย
นะน้ำเป็นรอยตีนคนเลยนะนะขออภัยนะ
อ่าอ่า อ่า
ครับ
นะครับผม
ก็คืออาจารย์อยู่ในยุคที่ว่าหอหญิงยังไม่มีเลยมีมีแล้ว
เริ่มทำแล้วครับเริ่มทำแล้วใช่
เริ่มทำก็คือในยุคที่อาจารย์เข้าไปนี้วันไม่ยังไม่มีผู้หญิงถูกต้อง
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อแต่มีแล้วแต่ยังไม่มีหอพักผู้หญิง
มีแล้วก็ก็ทำทำหอพักพอดีแล้วก็มีโซนอ่าน่าจะเป็นสิบเก้า
อ๋อ ครับผม
แล้วก็อยุธยามาอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่แต่ยังไม่บูมถึงขนาดนี้
ครับผมก็ยังไม่ก็คือสมัยนั้นที่อาจารย์อยู่ก็คือหอพักผู้หญิงนี่คือกำลังสร้าง
อ่าครับผม
มีตัวอาคารที่ว่าเป็นอาคารเรียนที่เป็นปูน
อ่าเป็นปูน
แล้วก็เป็นอาคารปอนผู้ชาย
ใช่ใช่
แล้วผู้หญิงอยู่ไหนอาจารย์
ก็อยู่ด้านหลัง
แต่เป็นปลูก
ด้านหลังถัดออกมาจากอ่า บ้านพักอาจารย์อาลี
ครับผม
ก็คือถัดมางั้นก็ทำแล้วแหละแต่ยัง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 ไม่สมบูรณ์เหมือนกับปัจจุบัน
ครับ อืม ครับ ครับ
ครับผม
พอตกกลางคืนเนี่ยที่อาจารย์เล่าให้ฟังตะเกียนะตกกลางคืนอาจารย์ก็อยู่ด่านฟ้า
อ่า
ด่านฟ้าโรงเรียนด่านฟ้าหอด่านฟ้าโรงเรียน
ดันดันฟ้าโรงเรียนกับ
ด่านฟ้าโรงเรียนแล้วก็มองลงมา
อ่า มองลงมามันจะเห็นหมดเวลาขึ้นไปดาดฟ้า
โอ้มีมีตอนนั้นมีกล้องโทรศัพท์ไม่มี
ไม่มีไม่มีสมัยนี้ยังไม่มีโทรศัพท์
ใช้กล้องกล้องส่องทางไกลไหม
ใช้กล้องส่องทางไกลมองดูเพราะตอนกลางคืนเนี่ยเด็กๆเราเนี่ยจะหิว
อืม อืมครับ
จะหิวปุ๊บแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะออกไปไม่ค่อยได้
โปรดิวเซอร์เราหนีไหม
หนีเหมือนกัน <laughs> จะด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรั้ว
ครับ
รั้วโรงเรียนปัจจุบันเนี่ยแหละก็คือกั้น
ครับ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 
ก็คือจะเดินผ่านได้ก็คือทางทางหน้าโรงเรียนอย่างเดียว
ครับ
เราก็จะไปเซเว่นมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่ง
อ๋อ
เราเราอุปโลกกันเองว่าเซเว่นต้องเดินผ่านชายคลองไป
อ่าร้านยี่สิบสี่
ร้านยี่สิบสี่
โอ้คุณผมยังมีนะร้านยี่สิบสี่นะ
ยังมียังมียังมี
ร้านเต
ครับร้านเต
อืม
นะครับแล้วก็จะออกไปนั้น
ไม่ปิดเลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
อ่าเปิดตลอดเพื่อเด็กปะเนาะโดยเฉพาะ
เอาเป็นง่ายว่าจะจับเด็กปะเนาะง่ายๆคือจะไปจับร้านเตร้านยี่สิบสี่
อ่า จะเจอหมดตรงนั้นเป็นแหล่งแหล่งรวมแล้วมันไปไหนไกลไม่ได้
อ่า ครับแล้วที่กี้อาจารย์บอกว่าเมื่อตอนกลางคืนเนี่ยไปส่องกล้องจับแล้วมีหลักฐานใช้อะไรเป็นหลักฐานผมรู้สมัยนี้ก็คือใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้
อ่า
สมัยนั้นใช้อะไรเป็นหลักฐาน
เวลาเข้ามา
ครับผม
เท้าเนี่ยมันจะเปื้อนเลนก่อนเลยเพราะมันจะล้างไม่ได้
อ๋อ ครับ
มันจะมีแหนติดมาด้วย
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าบริเวณโรงเรียนเราเนี่ยมันจะเป็นบ่อน้ำหมดเลย
ครับผมครับ
ก็จะมีแหนมาแล้วก็เวลาขึ้นมาจากทางเรียนเดินเข้ามาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องผ่านสะพานปูน
อ่า
เพราะว่าข้างหลังห้องน้ำเนี่ยอ่าข้างหลังหอชายเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ
ครับอ่า
และตอนนั้นน้ำมันจะเยอะ
ครับ
ต้องมาล้างเท้าตรงตรงข้างหน้าอย่างเดียว
อืม
นะครับจะรู้แล้วว่าใครมาใครออกไปข้างนอกหรือว่าใครไม่ได้ออกไปข้างนอก
อืม อืม
ครับจะรู้
อ๋อก็คือวิวัฒนาการตอนนั้นคือใช้เหนือแหละว่ากันง่าย
ใช้แหนแหละพิสูจน์แหนกับขี้เลน
อัลลอฮฺอักบัร
แหนกับขี้เลน
อืมมันก็คือเป็นประสบอันนี้ถ้าถ้าอาจารย์ยุรุตไม่รอดเนี่ยพวกผมกับอาจารย์นัชรจะไม่รู้เรื่องนี้เลย
ไม่รู้ไม่รู้
อ่า
คือผมมาเนี่ยมีรถมาแต่ตอนผมตอนผมมาอ่ารถก็ยังเข้ายังเข้าหลังโรงเรียนไม่ได้
ครับ
ยังจอดมายินก็ยังยังยังมีเรื่องในเรื่องของความสะดวกสบาย พอท่านอาจารย์ยุรุตได้ผมฟังนี่ก็คือแบบ
มองเห็นภาพ
impossible เลยครับก็คือแบบ
อ่ามองเห็นภาพ
เออแบบ โอ้เหมือนเหมือนไม่ใช่อยู่ในเขตมีนบุรีเลยนะ
อ่าโรงเรียนอยู่ในดง
อ่าเหมือนอยู่
อยู่ในดงอยู่
โรงเรียน
ในดง
ในดง
ต่างจังหวัดนะไม่ได้อยู่กรุงเทพเลย
ใช่ และยิ่งอาจารย์เนี่ยยังอยู่ในช่วงเหตุการณ์ที่ว่า ลงเรือขนเต็นท์นั่นด้วยใช่ไหม
อยู่ครับผมอยู่อยู่ยังยังทันอยู่
เป็นยังไงลงลงเรือขนเต็นท์เนี่ยผมผมได้ฟังมาหลายคนแล้วแต่ผมอยากฟังอีกเนี่ย
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเวลาจัดงานประจำปีแต่ละครั้งเนี่ยก็คือ
ครับผม
ครับ
จุดจุดที่พักรถหรือว่าจุดที่เอาของก็คือมัสยิดอัลฮุดา
มัสยิดฮุดาครับ
ก็จะนั่งเรือแตะกอนเนี่ยเขาจะมีเรือเรือเรือสองตอนที่ว่าเขาขนหญ้า
ครับ คนย่าอ่ะครับผม
อ่า เราก็ใช้เรือเหล่านั้นแหละ
ขอและขอแรง
ขนของมาใช่ก็คือส่วนมากจะเป็นพี่น้องของสามวาทั้งนั้นเวลาจัดงานทีก็จะช่วยกันก็คือเอาหม้อลงเรือมา
อืม ครับครับ ครับ
ก็มากันลุ้นแหละครับว่าจะถึงไม่ถึง
อืม ปิมปิมแคมเลยว่าง่ายแคมเรือ
ปิมมาเลยนะเพราะว่าเวลาเรือมันสวนกันเนี่ย
อืม
อาจารย์ตอเฮดจะรู้
อ่า
คลื่น
คืนกระแทก
อ่าครับผม
คลื่นกระแทก
โอ
นะครับสมั้ยก่อน
โอ้ก็คือลุ้นลุ้นไปเลยนะว่าจะจมมีมีเคยจมไหม
เคยจมเนี่ยผมผมไม่แน่ใจ
อ่า
นะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็เพิ่มความสะดวกข้างหลังก็มาเกตแต่ว่าเข้าทีมันก็ลำบาก
ครับ อ๋อ โอ
เราสวน้กันได้ได้ยาก
คือเอาง่ายๆกับบรรดาศิษย์ของมิสบาห์ที่เป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ยจะไม่รู้ลึกเลยนะ จะไม่รู้ว่า รุ่นพี่มาก่อนมีความลำบากขนาดไหน จะต้องขน แล้วตอนนี้เอาง่ายๆว่าเต็นท์กระเช้า
ครับ
โต๊ะกระเช้าแต่เป็นเมื่อก่อนเขาว่าบริเวณมินบุรีหนองจอกเนี่ยเมื่อมิสบาห์จัดงานทั้งทีเนี่ย ต้องไป เขาเรียกต้องไปกวาดทั้งหมดเลย
กวาด กวาดทั้งหมดเลย
กระทั่งลามไปยันบางชนบางชันอะไรนั้นด้วยใช่ไหมอาจารย์
นี่ครับผม
โอ้ลอบักบัด
แล้วก็ไกลสุดก็คือน่าจะเป็นคลองสิบ
อุ้ย
ของของแซฮมิด ไปเอาเต็นท์ใช่ไปเอาเต็นท์ที่นั่นเลย
ของยิมิตแล้ว โอ้โห
พอนั้นไม่พอนะ
ไม่พอไม่พอความที่ว่ามันมันเยอะเราต้องขนมันเยอะ
ไม่พอความ อืม โอ้ลอขนาดนั้นเลยนะอาจารย์
ครับ
อืม แล้วก็ สมัยจบมาประมาณกี่ปีแล้วอาจารย์จำได้ไหม
โอ้โหมันนานแล้วเพราะว่าผมเองเนี่ยเรียน
ครับ
เรียนถึงปีสามแล้วก็
ครับ
อัลฮัมดุลิลละอัลลอฮ์ตักเดร
นึกว่าเราจะทำ
อ่า
เราจะทำ
<laughs> อัลลอฮ์ทักเดีย
ให้ได้ไปศึกษาต่อที่เมืองนอกนะครับที่ประเทศโมร็อกโก
ครับผมอ๋ออาจารย์จบ ประเทศโมร็อกโก
ครับได้ไปศึกษาที่ประเทศโมร็อกโกแล้วก็กลับมา
อ๋อ อ่า
กลับมาเนี่ยผมผมจำไม่ได้ว่าจบปีไหนนะแต่ว่ารุ่นผมเนี่ยคืออาจารย์ซอนลี
อืม อ๋อคืออาจารย์มุสลีก็คือ
อ่าอาจารย์ซอนลีอาจารย์อับดุลลอฮ์
ก็ต้องไปถามอาจารย์มุสลี
รอวิเศษ
ครับ
ใช่ไหมเซวิเศษหรือว่าลอวิเศษ
อ๋อ
เลาะวิเศษ
เลาะวิเศษ
ลอวิเศษอาจารย์อับดุลลอฮ์รุ่นเดียวกัน
อืม อืม
นะครับกลับมาก็มาอยู่ที่โรงเรียนได้ ได้สอน วันวันพุธอย่างเดียวแล้วก็
ครับ
ย่อเสียก็เลยไม่ได้ขึ้นต่อแล้ว
อืม ครับผม
คราวนี้ก็แปรผันไปทำงานประจำตามบริษัทและก็เนียดไว้ว่าถ้าหากว่ามีสถานที่ไหนก็แล้วแต่ที่ติดต่อมา
ครับ อืม ครับ
และเราเรียนศาสนาด้วยเราก็จะไปสอนให้ฟรี
ครับ อ๋อครับผม
แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์มีที่สถาบันแห่งนี้สุกาทองเนี่ยเขาไปติดต่อที่มัสยิดหาคน
อืม ครับผม อืม
และผมก็ได้มาอยู่ที่
อืมแล้วก็ อาจารย์ดั้งเดิมคือคนที่นี่เลยไหมหรือ
ไม่ผมเป็นคนอ่ากำมะลุนไซกองดินคูซ้ายครับ
อ๋อคนกำไซกองดินกูซ้าย
อ่ามัสยิดกำมะลุนอิสลามอยู่ที่นั่น
แล้วแล้วก็ทำไมถึงไปเรียนที่มิสบาห์ณตรงนั้นได้
จะเล่าอย่างนี้เลย
อ่าครับผม
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยจะมีเรียนศาสนาอยู่ไม่กี่คนก็มีครูสลาม
ครับ ครับผม
อ่าแล้วก็มีคนในสังดินอยู่ สามสี่ คน
ครับ
นะครับแล้วก็ผลปรากฏว่าอยู่กับมัสยิดแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงเป็นเยาวชนเป็นพี่เลี้ยงเสร็จเรียบร้อย
อืม
มีวันหนึ่งกลับบ้านดึก
ครับผม
แล้วก็ได้ยินเสียงยอกกับมะเขาคุยกันว่า
อืม
ลูกมีเจ็ดคนแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าเวลาเขาไม่อยู่ในนี้แล้วเนี่ย
ครับผม อ่าอ่า
ใครที่จะมาทำหน้าที่
อืม
บังเกิญว่าคืนนั้นกลับไปเที่ยงคืนได้ยินเขาบ่นแล้วก็ร้องไห้
ครับผม
แล้วก็ผมเองเนี่ยจบป หก
ครับ
ก็กะว่าเดี๋ยวเรียนมสามเนี่ยก็สายช่างและไม่เอาละ
อ่า เด็กวัยรุ่นนะนะ
ยกเลิกความต้องการหมดเลย
อ่าครับผม
แล้วก็ไปหาครูสลามครูสลามก็บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นให้ไปสมัครที่มิสบาฮุลอุลูม
ครับ ครับ
นะครับแล้วผมเองก็ไปเองเลยไปคนเดียวเองไปเลยไม่ได้มีพ่อแม่ไปด้วยนะ
อืม อืม ครับผม
ไปกับครูสลามแล้วก็ไปเจอวะคนหนึ่ง
อืม
นะตอนนั้นยังไม่รู้จักใคร
<laughs>
ก็ไปถามเขาเขากำลังพายเรืออยู่ในในบ่อน้ำดักปลาดักอะไรก็อยู่นั่นแหละ
อ่า ครับผมครับ
ก็มาหาอาจารย์สุดใจวงอารี
อืม
แกก็ไล่ผมเดินไปตรงไปเลยสุเหร่าไปแล้วก็ตรงไปหน่อย
อืม อืม
ก็ไปเจอครับเจอกุโบส เจอกุโบสอาจารย์สุดใจ แล้วผมก็เดินกลับมา มาถามวะคนที่อยู่พายเรือ
ครับผม
ผมเองไม่รู้จักเขาเขาคืออาจารย์อาลีกองปิง
ครับ ผมเนี่ยผมเนี่ยพีคผมกะจะตั้งคำถามคือว่า อาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์สุขใจเลยเหรอผมกำลังจะตั้งคำถามนี้แต่ผม
ไม่ทัน ไม่ทันครับ ไม่ทันแต่ตอนมาสมัครเจอหลอก ก็ผมพูดผิดไงผมมาหาอาจารย์สุดใจวงอารีมาสมัครเรียนแกก็ไล่ไป
ครับผม ครับ ครับผม อ่า
ไล่เดินตรงไปเดินไกลเหมือนกันนะจากโรงเรียนไปเลยมัสยิดแล้วก็ไปกุโบส
ไปกูว่า ครับผม
ไกลมาก
อืม โอ้โหแล้วก็
ได้เซียรอกูโบในตัวนะ
เสียร้อย ไปแล้วก็ไม่รู้ด้วยเพราะมันเป็นกุโบส
เออ อ่า
พอดีว่ามีชาวบ้านเขาเขาบอกมาหาไกลบอกมาหาอาจารย์สุดใจแกก็ชี้ชี้เสร็จผมก็อัลฮัมดุลิลละ
อ่า อืม
หลุมนี้ใช่ไหม
เดินกลับ เดินกลับโรงเรียน
ไม่ใช่หลุมนี้
อ่า ก็แล้วก็คือโอ้ วะแล้วก็เจอวะคนพายเรือคนหนึ่ง
อ่าใส่เสื้อกล้ามขาดขาด
เออไอวอ
ใส่ใส่เสื้อกล้ามขาด
ครับ
แล้วกลับมาก็มาเจอวะคนนี้
ไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้ว
เพราะว่าเขาเข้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 าบ้าน
กลับบ้านไป
ครับมา
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ตอนนี้รู้ได้ไงว่าจะต้องไปไหนต่อ
ก็
แล้วถามความคนอีกหรือยังไง
ครูสลามครูสลามบอกว่าคนนั้นแหละคืออาจารย์ใหญ่เจ้าของโรงเรียนอัลลอฮ์เข้าแทบสุดเหนื่อยด้วยนะเหนื่อยด้วยผมมาเหนื่อยด้วยเดิน
อ่า เรื่องเรื่องพีคเลยเหรอวะ
พีค
พีคพีคเลย แล้วก็พอพอหลังจากที่ว่ากลับจากกุโบร์แล้วเจอครูสลาม
ครับ
ก็เข้าไปสมัครที่มิสบาห์
ใช่
ก็ไปเจออาจารย์
ครับ
เจอว่าคนนี้แหละ
เจอว่าคนนี้แหละ
อ่าแล้วว่าคนนี้เป็นไงครับ
ก็
ว่าไงมั่ง
ก็ยังไม่เผยตัวอีกนะยังยัง
ไม่เผยตัว
ยังไม่เผยตัวเลย
เพราะว่าตอนคืนเขาจะมานอนหน้าหน้าหอพัก
อ่า
หน้าหอพัก
ครับ
หน้าหอพักใช่
หน้าห้องห้า เขาเขาจำได้ไหมว่าที่อาจารย์ไปถามเขาเนี่ย
ผม จำได้จำได้
อืม
อ่าแล้วเขาเขาว่าไง
จำได้
เขาว่าไงบ้างวะ
ต่อทำอะไรต่อครับ
เขาก็ก็เขาบอกว่ามามาหาใครตอนแรกอ่ะก็บอกว่ามาหาอาจารย์สุดใจ
อ่า อืม
ผมก็ให้ไปหาอาจารย์สุดใจ นะก็ไม่มีอะไรมากจะถามกัน
ก็คือไม่ได้ผิดที่เขาเรา
ไม่ได้ผิดที่เขาผิดที่เรา
เออ
เออเราไปถาม
เรามา
เราตั้งคำถามเนี่ย
เขาเอง
มาหาคนผิด
อืมอืม
หาคนผิด
มาหาคนผิดใช่
อ่า โอ้โห อึ้งเลยนะ
อึ้งนะ
อึ้งอึ้ง ผมผมตอนนั้นอะคือผมตั้งคำถามเลยว่า อาจารย์ทันอาจารย์สุขใจเลยผมคิดคำถามต่อไปแล้วนะคิดคำถามต่อไปแล้วแต่แต่ถาม
แล้วท่านเนี่ยแปลกแล้วนะ
อ่า
ใช่ โอ้โหรอวักวัด
ไม่ทันไม่ทัน
อาจารย์ใหญ่เราเนี่ยก็เล่นไอ้นี่นะก็ก็ไปหาอาจารย์สุขใจ
ครับ
แล้วก็คือไปตอนนั้นก็คือไปก็ ก็ไปสมัครเกษียณเรียบร้อยแล้วเรียนรวมขึ้นไหมหรือรอเปิดเทอมอะไร
ก็วันรุ่งขึ้นเลย
อืม
เพราะว่าเขาเปิดเทอมไปแล้วประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ไปจ่ายค่าไฟอ่าจ่ายค่าหนังสือจ่ายค่าอะไรก็เลือกหอ
ครับผม ครับ ครับ
ผมเองก็อยู่หอพักห้องที่หนึ่งชั้นล่าง
อ๋อหนึ่งล่าง
หนึ่งล่างก็จะมีประกอบไปด้วยมีอาจารย์สะอีด
อืม อาจารย์สอีด
มีอาจารย์มาลิกมัดโนต
อ่า
นะครับแล้วก็มี คุณยูซุฟอาดัม
ครับผม
กีดหมู
ครับ
นะครับแล้วก็มี
อืม
อีกคนหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจคือ ไม่แน่ใจอาจารย์จำชื่อไม่ได้ก็อยู่ในห้องหนึ่งชั้นล่าง
อ่า ว่าผมขอถามหน่อยอาจารย์
ครับ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยู่ห้องเดียวกับอาจารย์สอีดเพ็งพวง
ครับ
ตอนนั้นเขาเป็นนักพูดแบบนี้
เป็นครับและก็เป็นอาจารย์
เขาเรียกอะไรนะสาริกาลิ้นทอง
สาริกาลิ้นทอง
อืม
นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นอาจารย์ผมด้วยอีกทีหนึ่ง
อ่า
เวลาที่จะมีแข่งขันคุตบะห์เมาลิดเนี่ย
ครับผม
ครับ
แกก็จะเป็นคนร่างให้
อ่า
แกกว่าจะเขียนให้เนี่ยกว่าจะบิ้วได้เนี่ยมันใช้เวลา
อืม อ่า
มันใช้เวลาถ้าอาจารย์อาจารย์คุกคีอาจารย์ซาอิดจะรู้อยู่
อ่า อ่า
ต้องมีอารมณ์สุนทรีก่อนจะเขียนให้
อืมส่วนที่ของเขา อืม
เวลาเขียนให้ปุ๊บก็มานั่งเทสให้เราไปท่องก่อนแล้วมานั่งท่องให้แกฟังอันไหนไม่ได้อารมณ์ไม่ได้แกจะบอกไม่ผ่าน
อ่า อ่า อืม อ่า
และไปฝึกมาใหม่อาจารย์ซาอิดก็จะเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อ
ครับ
ก็คืออยู่ด้วยกันด้วยแล้วเขาก็จะอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นอารมณ์สุนทรีของเขา
อ่า ใช่
แล้วพอตอนที่อาจารย์เรียนมิสบาห์เนี่ย มันก็รู้แล้วว่าจะมีวิชานาฮูวิชาฟิกอะไรถูกไหมอาจารย์อาจารย์ชอบวิชาอะไรมากที่สุด
ครับ ผมเนี่ยนะจะบอกตรงๆเลยว่าไม่ไม่ชอบอะไรเลยแต่ไม่ไม่ชอบอะไรเลยแต่ว่า
อืม อืม ไม่ชอบอะไรสักอย่าง อ่า
อ่าไม่ไม่ไม่ชอบแล้วก็ไม่อะไรด้วยเพราะตอนนั้นเนี่ยมาด้วยกับว่า เออเห็นย่อเขาไอ้นั่นมา
ครับผม
ก็เลยมามาเรียนปกติไม่รู้ว่าวันแรกที่ขึ้นไป
ครับ
อาจารย์อาจารย์เขาก็บอกว่าเนี่ยวิชานาฮูเนี่ยเป็นวิชาเนี่ยถ้าใครได้เนี่ยมันจะแตกแขนงไปทุกวิชาจะรู้หมด
อ่า
เอาอันนี้ไปท่องอันกะลามูวะละพุนไปท่องก่อนไอเราก็ด้วยความซื่อนะ
อืมอ่า อ่า
ให้มาสองบรรทัดเราก็ท่องสองบรรทัด
กระท่องกะลามู่นะ
กระท่องสองนั้นแหละอาจารย์อับดุลลอฮ์เขาไปไหนตอนไหนแล้วไอ้เราก็บอกว่าเขาสั่งแค่นี้เราก็ต้องท่องเป็นนกขุนทองเลยนะต้องต้องต้อง
อืม อ่า อืมก็ซื้อเลยเราอ่า อืม
นะครับ ก็ประมาณนี้
โอ้ก็คือชอบก็คือไปเลยก็คือไม่ได้ชอบวิชาอะไรเลย
ไม่ได้ชอบอะไรเลย
แล้วพอเราเราเรียนไปแล้วเราชอบ
มันเริ่มชอบแล้วมันเกิดอาการที่เขาบอกจริงๆว่าวิชานะฮูเนี่ยเป็น
อ่าเริ่ม อ่า
ครับ
วิชาที่
อืม
ถ้าแตกแล้วจะ
ถ้าได้แล้วไป
อ่า
ถ้าได้แล้วมันไปต่อ
ต่อได้เยอะเลยแหละ
อ่า
ได้หลายวิชา
ครับ
ก็คือผมผมได้ยินครูผมบอกมาทีหนึ่งก็คือโดนดารุ่นพี่บอกวิชานะฮูเนี่ยถ้าเราเห็นเราเรียนเนี่ยเขาบอกเหมือนเสือเลย
ใช่ครับ
แต่เรียนไปเรียนมาแล้ววิชานะฮูเนี่ยคือแมวเลย
ใช่ครับผม
จริง
ก็คืออาศัยจำสามสามอย่างให้ได้
อืม อืม
ท่องผมก็ว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์เขาท่องอาทิตย์นี้ก็ให้ท่องอาทิตย์นี้ก็ให้ท่อง
อืม อืม
ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นเล่มอื่นมั่ง
อ่า
ก็คือเพิ่งมาเข้าใจตอนที่เราแตกตัวแล้วว่าโอ้ไอ้นี่แหละที่เขาให้ท่องนี่แหละ
อืม อ่า
มันต้องจำก่อน
มันต้องจำก่อนจำก่อนแล้วเราถึงจะไปแยกแยะ
ครับ อ่าอ๋อ
ได้ถูก ต้อง
อืมแล้วก็ในในช่วงเวลาสามถึงสี่ปีใช่ไหมที่อยู่มิสบาห์ที่อาจารย์ว่า
ครับ
มีวีรกรรมอะไรไหมที่อยากจะเล่าเป็นวีรกรรมประทับใจก็ได้หรือปีวีรกรรมที่เพื่อนเราจำมากที่สุด มีไหมจ๊ะ
ถ้าถ้าจะจำของผมเนี่ยจำอย่างเดียวก็คือเมื่อก่อนเนี่ยห้องหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าห้องหมอผี
อ่า ทำไมอ่ะ
อ่าก็คือผมเนี่ยถ้าถ้าถ้าเรียนรุ่นเดียวเขาเขาจะรู้จักว่ายูนุสชาเฮด
อ่า
อ้าวทำไมถึงที่ที่
นะชาเฮดก็คือมี
ที่มาของฉายานี่มายังไงครับ
อ่า ฉายานี้คือว่า
อ่า
ที่มาที่มา
อ่าในห้องผมเนี่ยจะมีซาอีดมีอะไรเนี่ย
ครับ
อืม
เด็กใหม่ที่เข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยซาอีดก็จะไปหว่านล้อมอาจารย์ซาอีดไปหว่าน
อืม
อ๋อรับน้อง
ล้อม เวลาตอนอ่ารับน้องเวลาตกตอนคืนเนี่ย
อ่ารับน้องรับน้อง
ผู้ชายเนี่ยแปลก
อ่า
อยากจะรู้เนื้อคู่แต่ละคนเหลือเกินว่า
อ๋อ
แม่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเราจะได้เนื้อคู่ใครมีผู้หญิงผู้หญิง
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ตอนคืนจะเข้ามาหา
อืมอืม
ไอ้ห้องนี้อาจารย์ยุนุสก็จะอาจารย์ซาอิดก็จะประล่อมก่อนอาจารย์ยุนุสจะเป็นคนทำพิธี
อ่า อ่า
ทำพิธี นะครับผลปรากฏว่าเวลาเข้ามาตอนเข้ามาเนี่ยอยากจะรู้เนื้อคู่
อืม อ่า
แต่เวลาเสร็จพิธีเนี่ยด่าแล้วด่าอีก นะด่าแล้วด่าอีก
ด่าแล้วได้
ก็ ก็เลยได้ฉายามานะครับ
อ๋อ
และอีกอย่างนี้สาริกาลิ้นทองนี่ก็ได้มาจากอาจารย์ซาอิดเหมือนกันไม่ว่าจะคุยกับคนนู้นคนนี้เนี่ยเขาจะตกหลุมหมดมีอะไรให้หมดก็เลยได้ฉายาว่าอ่านุชชาเฮด
อืม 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 อ๋อก็คือเอาง่ายหลอกเด็กเลยนะ
อ่า
แต่เราใช้ใช้วิชาที่เรามีหลอกเด็กกัน
ครับ
อืม
เพราะว่า มันตามตามสถานที่ตามนั้นก็ต้องมีในเรื่องของการรับน้องมีเรื่องรุ่นพี่ดูคุยกับรุ่นน้องข่มรุ่นน้องกันเนี่ย
ใช่ อ่าคุยกับรุ่นน้อง
ถึงว่าเรามีมายันปัจจุบันนี้เลย
<laughs>
อัลลอฮฺอักบัรแล้วก็หลังจากที่ว่าอาจารย์อาจารย์นี่ก่อนเรียนมิสบาห์แล้วก็ไปโมร็อกโก
ครับ
เอาใช้ชีวิตอะไรที่เอาอะไรที่ได้จากมิสบาห์เนี่ยไปใช้หลังจากต่อยอดตรงนั้นไหมอาจารย์
อัลลอฮฺอัลฮัมดุลิลละห์ถ้าบอกว่าได้อะไรจากมิสมะ
อัลฮัมดุลิลละห์
ถ้าส่วนตัวของผมเนี่ยผมได้เยอะแยะเลย
อืม
ก็คือกลับมาเนี่ย ผมเองเนี่ยสามารถที่จะบอกกับคนรุ่นอื่นได้ว่า
ครับผม
ผมจบมาจากไหน
ครับผม
และผมมาจากสถาบันแห่งไหน
ครับ
และอาจารย์ที่สอนผมได้มาถึงขนาดเนี้ย
อืม
คือใคร
ครับ
นะครับอย่างมัสยิดกำยกตัวอย่างที่มัสยิดกำนุนอิสลามของของผมเนี่ย
ครับ
ผมได้รับหน้าที่ต่างๆไม่ว่าจะอิหมัมจะใช้ขึ้นคุตบะห์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
เวลาขึ้นคุตบะห์ทีเนี่ยมันก็จะมีแฟนแฟนพันธุ์แท้คอยมานั่งเชียร์และเขาก็จะถามว่าเรียนที่ไหน
ครับผม อ่า
ผมก็เลยบอกตรงๆเลยเรียนที่คลองสามประเวศ
ครับผม
ที่มิสบาฮุลอุลูมของอาจารย์ลีกองเปงหลังจากนั้นเนี่ยทรายกองดินจะส่งไปหมดเลย
อืม ครับผม อืม
รุ่นรุ่นที่ผมเรียนอยู่นั้นจะส่งไปทยอยส่งไป
ใช่ อ่า
เพราะว่าส่งไปแล้วเนี่ยไม่ต้องไปรอสามปีสี่ปี
ครับ
ปีแรกมันมีการละหมาดให้เห็น
อืม
มีการทำอะไรนะละหมาดคนตาย
อืม
และก็มีการทำ ตะระเกณฑ์อันนี้เนี่ยเด็กนักเรียนมิสบาห์เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยกวาดหมดเรียบร้อยและอีกอย่างนึงเมื่อก่อนเนี่ย
ครับผม อืม
แถวบ้านผมเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ส่งลูกเรียนศาสนาเนี่ยจะยกย่องมาก
ครับ
นะ
อืม แล้วก็ต่อมา อาจารย์มีอะไรอาจารย์ในฐานะที่ตอนนี้อาจารย์เป็นประธานชมรมเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะต่อในเรื่องของชมรมนะอาจารย์
ครับครับ
อาจารย์ในฐานะเป็นประธานชมรมของศิษย์เก่ามิสบาฮุลอูลูมในฐานะเป็นศิษย์เก่ามีอะไรจะฝากถึงรุ่นน้องศิษย์ปัจจุบันตอนนี้ไหมมีข้อคิดอะไรไหมอาจารย์
ครับก็คืออยากจะฝากอย่างนี้ว่า เราเรียนศาสนาเนี่ยอย่าไปคิดว่าเมื่อจบไปแล้วเนี่ยจะทำอะไร
ครับ อืม
นะครับอย่าไปคิดเลย
ครับผม อืม
เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาให้แล้วเนี่ย
ครับ
อัลลอฮฺตะอาลาก็จะเพิ่มพูนให้ไปเรื่อย
ครับผม
เราควรที่จะภูมิใจมากกว่าว่าเราไปเรียนศาสนาแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่บรรดาครูทุกคนภาคภูมิใจคือเวลามาสอนเด็กนักเรียนแล้ว
ครับผม
เด็กนักเรียนเนี่ยที่เราสอนไปเขาไปจบนู่นจบนี่มาเนี่ย
ครับ
เวลาที่เขาเอ่ยชื่อ
อืม
นะครับอย่างเช่นว่าผมเนี่ยมาจากอาจารย์ลีกองเปง
ครับ
ลูกศิษย์ของเราเอ่ยชื่อว่าเขาเรียนจากอาจารย์คนนี้สิ่งที่อาจารย์ทุกคนยิ้มภาคภูมิใจคือความสำเร็จของ
ครับ อืม ครับ
ตัวลูกศิษย์เรา
ครับผม
ฉะนั้นเราเรียนศาสนาอย่าไปหวัง
ครับ
ว่าจะอนาคตไม่มีงานทำไม่ใช่นะครับมีและเราตะลาก็จะยกฐานะให้เหมือนกับผมปัจจุบันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
อืม จะยกดรยัตของเราครับผมครับ อัลฮัมดุลิลลาห์อ่ะครับผมอันนี้ก็คือประวัติความเป็นมาของอาจารย์ยูนุสในช่วงของสมัยเวลาเรียนของในอยู่ในรอบรอบรั้วของเขตมิสบาฮุลอูลูม แล้วก็วันอาจารย์อาจารย์ในวันอาทิตย์หน้าเนี่ย อาจารย์อยากจะฝากบอกเพื่อนๆบรรดาพี่ๆบรรดาเพื่อนๆของอาจารย์บรรดาน้องๆอาจารย์ ที่ว่าเป็นสายเลือดเดียวกับเราคือสายเลือดของมิสบาห์เนี่ยเราอาจารย์ในฐานะเป็นประธานชมรมฝากให้มาเจอกันในวันอาทิตย์หน้า
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับบรรดาศิษย์เก่า
ครับผม
สายเลือดมิสบะห์ ตะเกียงแห่งแสงสว่างทุกๆด้าน
ครับ
นะครับมาร่วมกันมาช่วยกัน
อืม
นะครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ชมรมเขาทำกันอยู่เนี่ยหลายๆปีขึ้นมาเนี่ยมันมีมันคือทำแล้วมันมีผล มันมีภาพแห่งการที่ว่าเวลาทำไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาตังไปตรงไหน
ครับ
อืม
นะครับหนึ่งก็คือไปช่วยกับน้องๆอาจจะเป็น สามพัน บาทในเรื่องของค่าการทำเรื่องที่จะไปต่อนอก
ครับผม ครับ
นะครับและก็เงินพวกนี้มันก็จะเอาไปช่วยเหลือกับเด็กที่ อยู่ใน ในสายเลือดมิสบาห์แต่ว่าผู้ปกครองเสียชีวิตเราก็เอาไปช่วย
ครับ ครับผม ครับ
ฉะนั้นแล้วหนึ่งปีนะครับ
อืม
มิสบาฮุลอุลูมรบกวนพวกเราแค่สองครั้ง
ครับ
นั่นคืองานศิษย์เก่ามิสบาฮุลอุลูมที่เราระดมพลเข้ามาแล้วก็เอา
ครับ อืม
รวมตังค์แล้วก็ไปช่วยเหลือบรรดาน้องๆและก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นงานประจำปีของโรงเรียนมิสบาฮุลอุลูม
ครับผม คือเสาร์แรกของเดือนกุมภาครับ
นะครับเสาร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ฉะนั้นแล้วมิสบาห์เนี่ยไม่ต้องการอะไรจากลูกศิษย์เลย
ครับ
แค่ว่าให้ลูกศิษย์ทั้งทั้งหลายเนี่ยเวลาจบไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ก้าวออกไปจากมิสบาห์แล้วเนี่ย
อืมฮึ
ผมเชื่อนะ
อืม
ว่าแต่ละคนก้าวไปจากสถาบันแห่งนี้
อืม
ได้ดีได้ดีหมดทุกคน
ครับ
เพราะสถาบันแห่งนี้เนี่ยเป็นสมกับชื่อครับเป็นตะเกียงที่ส่งแสงสว่างให้กับทุกๆคนที่ไปเรียน
ครับ
นะครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยไม่เคยหวังอะไรจากพวกเราเลย
ครับผม
นะครับแค่อยากให้พวกเราเนี่ยมาพบปะ มาพูดคุยกับอาจารย์
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าห่างหายกันไปนานแต่งานประจำปีงานมิสบาห์มารวมตัวกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายนั้นควรกระทำ
ครับผม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรารุ่นของเราเนี่ยจบไปแล้ว
ครับ
เราขนลูกมาขนภรรยามามาทำความรู้จักกันมานั่งคุยกันเนี่ยมันเป็นภาพที่ผมอยากจะเห็น
ครับผม อืม ครับผม ครับ
เพราะว่าเราตอนนี้เรากำลังจะเติบโต
ครับ
เติบโตและเราอยากจะผมเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะให้เหมือนกับสถาบันที่ว่าเป็นพี่ของเรา
ครับผม
ก็คือสถาบันมิฟตาฮุลอุลูม
ครับ
นะครับเขามีอาณาจักร
ครับผม
มีบุคคลที่เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นโซนกรุงเทพโซนภาคใต้โซนภาคตะวันออกผมอยากจะเห็นเหตุการณ์แบบนั้นเวลามีกิจกรรมของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่เป็นสายเลือดมิสบาห์เราตูมกันไป
อืม ครับ อืม อือฮึ ครับผม ครับครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นน้ำใจและเป็นภาพที่งดงามของครอบครัวของเรา
อืม อ่ะ แล้วก็ในวันในวันงานวันอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างอาจารย์
ในวันงานนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมเองเนี่ยในฐานะเป็นประธานก็ไปเชิญท่าน
ครับผม
ไปเชิญ คุณอดัมจิตเมืองนนท์ก็คือคุณรถถังแต่ผม
ครับผม บางถัง
ครับ
ผลปรากฏว่าบางถังเนี่ยบินไปแคนาดาแล้วไป
ครับผม
อ่า
เป็นครูฝึกซ้อมก็เลยไม่ได้มานะครับในงานเนี่ยก็จะมี
ครับผม
บุฟเฟ่ก็มีร้านค้าที่ให้เราเลือกกินอยู่ตลอดกินฟรีอยู่ตลอด
อ่า ให้กินฟรีด้วยนะ กินฟรีกินฟรีด้วย
และก็มีกิจกรรม
ครับผม
นะครับของของ ศิษย์ปัจจุบันด้วย
ครับผม
นะครับฉะนั้นแล้วในวันงานเนี่ยนะครับขอเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเช้า
สิบเอ็ดนาฬิกา
นะสิบห้า สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์นถึงสิบสี่สิบสี่อ่าถึงสิบหก
ครับผม สิบสี่จุด สิบหก
ถึงสี่โมงเย็นถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
สี่โมง
สี่
สี่โมง
ถึงสี่โมงถึงสองโมงบ่ายสองสี่ชั่วโมงอ่ะ
ถึงบ่ายสองอ่าถึงบ่ายสองโมง นะครับช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย
อืม ครับผม
ก็คือเมื่อเวลามันหมดไปแล้วเนี่ย
อืม
นะครับภาพที่ผมเห็นปีที่แล้วเนี่ยพวกเรายังไม่กลับ
ครับ
ก็มานั่งจับเข่าคุยกันตรงหน้าเสาธงมันเป็น
คุยกันนะ ครับ
คนไม่ได้เจอกันนาน
ภาพที่ อ่าไม่ได้เจอกันนาน
อืม เอาเป็นว่าเป็นหลายๆกลุ่มรุ่นคล้ายรุ่นค่ะ
แล้วก็มา อ่ามาถ่ายรูปกัน
อ่า
แล้วก็ความความความมหัศจรรย์ของสถาบันแห่งนี้ก็
ครับ
ครับ
คือหนึ่ง อาจารย์แต่ละคน
อืม
เขาจะเข้ากับลูกศิษย์และก็จำลูกศิษย์ได้ทุกคน
ครับ ครับครับ
ฉะนั้นแล้วขอให้พวกเรามาเท่านั้นแหละ
อ่า
และเขาก็จะนึกออกและก็อีกอย่างหนึ่งเอาลูกเรา
อืม อ่า
มาสลามอาจารย์เพื่อเป็นบารอกัต
ครับผม เป็นบารักัต
อ่าครับผม
ครับผม ก็ในงานก็มีอาหารมากมายรวมถึงมีกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ก็คือในเอาง่ายๆว่าบางทีเราไม่อยากเห็นภาพเราเราอยากเห็นกลับมาว่าเอาลูกมาสลามบรรดาอาจารย์เพื่อได้ความแล้วเอาบางคนผมปีที่แล้วผมเห็นนะอันนี้ลูกตอนสมัยย่อเรียนนะย่อเรียนห้องนี้นะ
อ่า
ย่อนอนปะเนาะอยู่ห้องนี้นะนี่ต้นไม้ต้นเนี้ยย่อเป็นโดนโดนอาจารย์ใช้ให้ย่อปลูกต้นนี้เนี่ย
อ่า
เนี่ยปีที่แล้วผมเห็นภาพอาจารย์
นะ
อินชาอัลลอฮ์แต่ปีนี้เราก็คงจะเห็นภาพกันแบบนี้อีก
ครับ
ครับผม
ก็คือเอาบรรดาลูกของเรามาดูสถานที่ที่โรงเรียนเอาบรรดาลูกมามาเจออันนี้เพื่อนย่อนะ
ครับ
อันนี้จะไปเจอไหนอันนี้ก็เพื่อนย่อเลยเป็นภาพบรรยากาศที่หาดูยาก
หาดูยาก
แต่ ภาพบรรยากาศที่หายไปปีที่แล้วกำลังจะกลับมาในอาทิตย์หน้าอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์ครับผม
เราจะได้เห็นผลกันในอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้เรามาดูดูคอมเมนต์หน่อยอาจารย์
ครับ
เขาว่าอ่า นี่ อามีนยังทุนบอกว่าชัดเจน ฮัจญีอามีนยังทุน
ชัดเจน อ่า
อะไรชัดเจนเนี่ย
แล้วจะไม่รู้ครับแล้วก็ลิดาวานสลาย เดชะบังซา
บังซาวันนี้บังซากินอะไรใช่ไหม
อืมเขาว่า อัสสลามุอะลัยกุมชาตีกินอะไรวันนี้
ชาตรีกินอะไร
ชาตรีกินอะไรชาตรีกินอะไร
อ่าอัสสลามุเขาว่าอัสสลามุอะลัยกุมใช่ใช่อันนี้จริง ข้ออาจารย์เนี่ยคนนี้วิชาเยอะ วิชาเยอะผมก็ไม่รู้นะวิชาอะไรอืม
เออเป็นสายเวทนะ
อ่าสายเวทสายเวท
อย่าแทด นะครับแล้วก็มีคนแปลกหน้าผู้เดินทางอันนี้ประธานมิตรมิตรชุมนะครับบอกว่า
อดีตนะอดีต
อดีตนะครับชัดเจนครับอัลฮัมดุลิลละห์ กับบรรดาพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับในรายการโต๊ะรับแขกในช่วงของประชานี้ก็คืออยู่กับท่านอาจารย์ยูนุสซันและประธานชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนมิสบาฮุนุลูมนะครับหรือว่าเป็นรุ่นพี่ของผมในวันนี้เป็นแขกรับเชิญและเป็นครูใหญ่โรงเรียน
ครับ
บุสตานุลอูลูม
บุสตานุลอุลูมนะครับในซอยสุกาทอง
ครับ
นะครับณอ่าหนองจอกตรงนี้
มีกำหนด
มินบุรีมินบุรี
มินบุรีอ๋อยังอยู่มินบุรี
จัดงานสามารถโฆษณาได้นะครับมียังครับ
ครับก็กำหนดจัดงานประจำปีก็คือหลังจากโรงเรียนมิสบาฮุลอุลูมก็คือวันอาทิตย์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปีนะครับปีนี้
ครับ
วันอาทิตย์แรก
กำหนดวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหก
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าวันเสาร์มิสบาห์
สิบเจ็ด วันเสาร์มิสบาห์และก็วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อาทิตย์ก็ที่นี่เลย
จะเป็น บุสตานุลอุลูมทันที
อ๋อ อ๋อ
อืมครับผม
นะครับ
นะครับในตอนนี้นะครับในวันนี้ในรายการต้อนรับแขกในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณบรรดาพี่น้องทุกๆท่านนะครับรวมถึงท่านอาจารย์ยูนุสซันและ
ครับ
ครับ
นะครับอินชาอัลลอฮ์อาทิตย์หน้าเราจะไม่มีไลฟ์สด
อ่าแล้ว
วันอาทิตย์หน้าเราไม่มีไลฟ์สดแต่เราจะมีการไลฟ์สดในเรื่องของบริเวณงาน
บรรยากาศงานมีอะไร บริเวณงาน
นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับในวันนี้นะครับผมต่อเฮตพิทักษ์แล้วก็อาจารย์ยูนุสซันและอาจารย์อัชรัฟกอเซมูซอในวันนี้นะครับต้องขอตัวลาบรรดาพี่น้องไว้ณที่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิ
ครับ ฟีกวันฮิ
นั่น
ดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์